ดูงานกฐินนะครับงานกฐินวัดเนาะวัดหนองไผ่แก้วนะครับตอนนี้ ดู สนุกสนานนะครับ
ส่งพระพี่หน่อยน้องคิดถึงหวยเรื่องยกมาจ้า ใจได้คนรับรักที่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาเป็นชีมาลาย ที่เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีโลกหมาย นะคนดี
โทษนะ ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่อันนี้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เจง นี่สวยสาวสวยแห่ง หนองไผ่แก้ว นี่สาวสวยแห่งหนองไผ่แก้ว ในงานกฐินนะครับกฐินวัดหนองไผ่แก้วนะครับดู มีชุดขาวๆด้วยเห็นไหม แจ๋วเลยครับโอ้โหวัดหนองไผ่แก้วนี่สุดยอดนะครับ บริเวณวัดนะครับนี่ โอ้มีคนมากวาด โอ้กวาดสะอาดเลยนะครับ อย่ากวาดเหรียญแล้วกันกวาดเหรียญกวาดไม่ผม ดูสาวๆดีกว่าสาวๆเต้น ดูก็เต้นเออดูก็เต้นแจ๋ว ดูสาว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 
ไม่ไม่มีพ่อพ่อเสียงบ่อยเร็ว เร็วไปไปไปเออขออนุญาตในช่วงเอวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงพวกดาวพวกโลกข้าพ่อเสียงไปเร็วไม่ได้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 ผิดกติกา อาจารย์ตีคนนั้น ก็ขออาภัยเด้อค่ะแต่ยังไงยังไงได้
หนองไผ่แก้วนะครับวัดหนองไผ่แก้วโอ้โหดู คนโต งานทอดกฐินวัดหนองไผ่แก้วให้ดูสาวๆเด็กๆน่ารักน้อยคนนี้ แบงค์เยอะเลยนะครับแบงค์เยอะ งานบุญนะครับงานบุญงานกฐินน้อง อันนี้จังหวัดชลบุรีนะครับดู นี่ดูผู้ใหญ่ของ ที่หนองไผ่แก้วแห่งนี้นะครับดูครับ นี่ครับ
วันนี้มาร่วมนะมาร่วมงานกฐินวัดหนองไผ่แก้ว
อันนี้ผู้ใหญ่ปิยวันหนูแก้ว งานบุญแต่งตัวสวยๆสวยๆทุกคนเลย โอเค รอบนี้รอบที่สามแล้วดู
โอ้ยยังไงก็ไม่รู้เกี่ยวกับยังก็ไม่รู้
สวยมากเลยเต้นสนุก
เมาแล้วก็เธอใจเพื่อนๆมากไปไม่ใช่อยู่ในได้บ้างไม่งั้นปวดเราตาแดง โอ้ยเมาแล้วก็พัดหูอะไรอยู่ที่ก็ไม่รู้เดี๋ยวเอาเราเพียงลานอยู่อีกจุดสองจุดแล้วอยู่ไหมมาวันผู้ร้องเนี่ยพวกพัดยังอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้นะวันนี้จะเอาพ่อไม่ไปลอนไม่ลอยไม่ลอยเลยเฮ้ย
งานบุญนะครับงานบุญ
ไม่ลอนไม่ลอน
นอกจากจะได้บุญยังได้ความสนุกสนานอีกด้วย
ไม่
เห็นไหมครับ
ไม่ร่อนไม่ร่อนเลย ไม่ถามว่าพี่ช่องอ่ะบอกฉันหนาพี่ช่องนะก็ไม่รับบอกพี่ช่องนั้นรับ
ดูคนตีกลองดิ
อยากไปเชื่อมันนั่งพวกอยากกดทำไมพี่บอก
นอกจากจะได้บุญยังได้ ความสนุกสนานดูครับธง ธงกฐินนะครับเห็นไหมครับธงกฐิน แล้วนี่ก็คือ เขาเรียกองค์กฐิน เนาะองค์กฐิน นะครับโอ้มีคนพม่าแน่ๆเลยต้องมีคนคน อ้าวนี่มาจากแขกนี่นะ เอาแล้วครับตอนนี้มีการแย่ง แจกเงินแล้วแล้วนะครับดูครับ ดูแจกกันใหญ่เลย งานวัดนะครับงานกฐิน สนุกสนานนะครับดูพระข้างบน เอาแล้วแจกแบงค์ยี่สิบแล้วนะครับดูครับโอ้ เดี๋ยวแย่งกันเดี๋ยวเรียบตุบตับแน่เลย อ๋อเดี๋ยวต้องมีตีกันหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ
โทษนะคะตอนนี้นะคะ
แจกแบงค์
เจ้าภาพขึ้นก่อนนะคะขณะนี้นะคะเจ้าภาพยังไม่ได้ขึ้นไปโปรยทานเลย
นี่คนดูโอ้โหเยอะแยะเลย
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพื้นที่นะคะให้กองกฐิน
ขอเคลียร์พื้นที่ทางกองกฐินทางเจ้าภาพขึ้นทางบันไดนะคะ
เดี๋ยวเรามาปล่อยพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะก็ให้กองกฐินขึ้นไปในโบสถ์ให้ครบนะคะ ทุกกองนะคะแล้วก็เดี๋ยวร่วมสนุกโปรยทานพร้อมกัน กับเสียงดนตรีนะคะ
ยังไม่ ยังไม่ต้องเข้าโบสถ์นะคะเดี๋ยวเราจัดองค์กฐินข้างหน้านะคะเพื่อถ่ายรูปนะคะ
คนเยอะแยะมากเลยนะครับวันนี้โอ้โหเยอะจริงๆเดี๋ยวดูนะครับตอนนี้กำลังจะโปรย โปรยโปรยเงินนะครับ
โอเคนะคะเราไม่ได้เข้าโบสถ์นะคะเรามาแห่รอบโบสถ์แล้วก็เดี๋ยวกลับไปถวายกฐินที่ศาลานะคะ
เจ้าภาพนะคะที่ถือองค์กฐินนะคะที่เรา
เราต้องเรียกว่าโปรยเงินนะครับ เราไม่กล้าเรียกว่าโปรยทานเพราะว่าโปรยเงินน่าฟังกว่า
ใครที่ใครที่จะโปรยทานหรือว่ากองกฐินขึ้นไปหาลูกก็ค่อยโปรยทานข้างบนพร้อมกันนะคะ
ดูซะก่อน งานคนเยอะมากเลยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ของ
ส่วน ถวายกฐินเราจะไปถวายที่ศาลานะคะ
อ่าบริเวณแถวนี้ก็มากัน
เรียนเชิญใครที่จะถ่ายรูปนะคะก็หน้าโบสถ์นะคะพร้อมกันนะคะแล้วก็ร่วมโปรยทานนะคะ
เยอะแยะเลยนะครับผู้ใหญ่ แถวนี้นะครับดูครับ แต่ละคนก็มีองค์มาองค์กฐินมากันเองนะครับ เป็นพัดมั่งเป็นอะไรมั่งสวยงามนะครับโอ้โหสุดยอดเลยจริงๆ ตอนนี้กำลังโปรยเงินอยู่นะครับดู
วันนี้จะไปเอาเงินกันนะ ไปไหว้พระจากไปบนดอย
สนุกสนานนะครับดู
ทางก็ก็รอคอยอยากจะไปเที่ยว สอง พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยังได้ฟังแล้วก็
งานกฐินเป็นงานบุญนะครับ
ตั้งใจ
ก็จะมี องค์กฐินหลายๆองค์ ไอ้เจ๊คนนั้นก็แจกจังแจกจังดูโอ้โห
ให้เราต้องมาก่อน
นี่เราไปใกล้ๆไปดูก็แย่งกันดีกว่า แบงค์ยี่สิบนะครับดู เจ๊คนนี้รวยนะครับรวย โอ้โหคนนี้ได้เป็นปึ้งเลย แจ๋วจริงๆ น่าจะพับเป็นเรือแล้วเรือบินแล้วก็ ล่อนมาดีกว่าอย่างนี้คนได้เป็นปึ้ง จะได้เปรียบนะครับ ดูครับ กฐินก็เข้าไปแล้วนะครับ ผมมาถ่ายงานกฐินงานแห่นะครับ แต่ไม่ได้ดูพิธีการเขาเพราะว่า ผมจะดูแค่บรรยากาศให้ท่านชม
ค่ะตอนนี้นะคะ
นี่
เดี๋ยวเราจะแห่กฐินกลับไปที่โบสถ์เก่า
วัดหนองไผ่แก้วนะครับโอ้
เราไม่ได้เออถวายกฐินที่โบสถ์ใหม่ เดี๋ยวให้ครอบครัวทางเจ้าภาพสุวรรณกูลม่วงจำนงศรีสมบูรณ์ทางคณะเจ้าภาพถ่ายรูปด้วยนะคะ
แย่งกันใหญ่เลยนะครับดูครับ นี่คน มีตังนะครับ
อย่าเพิ่งไป
คนมีเงินเขาก็ ทำกฐินกันนะครับดูครับ สุดยอดจริงๆเลยดู สนุกสนานกันนะครับ
ร่วมบุญร่วมกฐินด้วยกันนะคะถือว่าทุกคนก็มาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ
ดูครับดูตอน โปรยโปรยเงินนะครับโปรยเงินดูโอ้โหคนแย่งกัน เห็นไหมครับอีลูกตุบตับสนุกสนานกันนะครับได้บุญแล้วก็มีความสนุกสนาน และยังได้ตังกลับบ้านด้วย เขาอุตส่าห์เอาเหรียญไปพับเป็นเม็ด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 สวยงามนะครับดูครับที่นี่วัด หนองไผ่แก้วนะครับดูครับสวยงามมากเลยวัดแห่งนี้นะครับ สนุกนะครับผมดูไปยังสนุกกับเขาเลย ถ้ามีแบงค์พันก็แจ๋วเลยนะครับ แบงค์พันผมจะลงไปแย่งกับเขาด้วย ที่เหรียญบาท บรรยากาศที่สนุกสนานบางคนก็ยืนอยู่ข้างๆดู
ขอไม้ด้วยนะคะ
งาน
ไม้อยู่ที่ใครคะขอไม้
กฐินสามัคคีนะครับของ
ขอไม้ด้วยนะคะสาวสวย
วัดหนองไผ่แก้ว ดูนะครับบรรยากาศนะครับ งานกฐินสามัคคี ที่วัดหนองไผ่แก้วนะครับมีพระ เยอะเลยอันนี้เป็น ใน อุโบสถ ในวัดนะครับ ซึ่งกำลังจะทำพิธี ถวาย องค์กฐินถวายเงินองค์กฐิน และนี่นะครับดู มีผู้ใหญ่ที่นี่มาด้วย เห็นไหมครับมีผู้ใหญ่ปิยวันหนูแก้วก็มานี่ท่านดู เห็นไหมครับ คนเยอะแยะมากเลยครับ สาธุชนมากันเยอะมาในงานวันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านไปชม บรรยากาศวัดที่นี่นะครับ เพราะในนี้คนเยอะผมก็ ไม่นั่งให้เขานั่ง ครับดู แต่ละคนนะครับยิ้มแย้มแจ่มใส ด้วยผลบุญกันทุก ท่วนทั่วทุกตัวคน เลยนะครับดู เงินเยอะนะครับก็เรียกว่ามา สร้างโบสถ์สร้างอะไรเพื่อ ให้ ประชาชน มีการยึดเหนี่ยวให้ประชาชนทำความดีนะครับ ในวันนี้ดูนะครับดูคนเยอะ กำลังเข้ามาแล้วนะครับดู คนเยอะมากเลยเห็นไหม นี่สุดยอดเลยนะครับมากันไม่หยุดเลยนะครับองค์องค์กฐินมาเยอะแยะเลย ท่านดู นี่ครับ อันนี้อะไรเอ่ยแก่แก่คนนี้อะไร นี่ อันนี้แจกซะตัวเบาเลยนะครับ อ่าคนนี้แจกซะตัวเบาเลยใช่ไหม แจกซ้ำโล่งเลยโอ้คนนี้น่ารัก โอ้ สนุกมากนะครับ
กันสามรอบ สี่รอบห้ารอบเลยแถมมาใหญ่เลย
บรรยากาศนะครับผมพาท่านดูบรรยากาศ
นะครับ อากาศก็ร้อนนะครับผมกลัวจะเป็นโรค heat stroke กัน
นี่ผ้าไตรห้าร้อยบาทนะครับ
นะครับ แต่ทุกคนก็
นี่พิธีกรโฆษกก็นะครับ
มีความสนุกสนานอิ่มบุญกันเต็มที่เลยนะครับ
โฆษกเขานะครับโอ้โห
หน้ายิ้มแย้มแจ่มใสไม่มีใครเป็นลมกันเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณเลยโอ้ มีความสุขกันจริงๆครับทำบุญแล้วมีความสุข
โฆษกคนนี้
ทำบุญแล้วมีความเจริญนะครับ
พูด
ทุกท่านทุกคนนะครับจะได้ไม่เจ็บไม่จนนะครับ
พูดเก่งนะครับโฆษกคนนี้
ไปไหนมาไหนไม่ชนไม่เฉี่ยวเฮงๆรวยๆลูกเดียวงวดนี้นะครับถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนเลยนะครับผมจะได้มาสร้างศาลาวัดหนองไผ่แก้วของเราเสร็จสักทีนะครับเออ
พาชมบรรยากาศที่วัดนะครับ
<laughs> นะครับชื่นใจชื่นใจ
นี่ดู ผมพาไปดูพระนะครับ
นะครับพี่น้องกันมามากมายจริงๆนะครับ
พระ
ไม่ว่าจะมาจากประเทศต่างๆนะครับมาแต่จะเป็นเมียนมากัมพูชาประเทศเราหรืออำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงมากันมากมายมากหน้าหลายตากันดีจริงๆครับขอบคุณมากนะครับ
สวยๆ ดูนะครับ ดูครับพระองค์ใหญ่ๆขาวๆสวยๆ แล้วนั่นอะไรเอ่ยเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคืออะไร นี่ สวยงามนะครับวัดหนองไผ่แก้วอันนี้เนี่ยถ้าใครรู้ประวัติอ่านให้ฟัง ก็จะเข้าใจนะครับ แล้วนี่ก็คือ อะไรเอ่ยนี่เห็นไหมครับ มีพระพิฆเนศด้วยนะครับดูครับพระพิฆเนศ ที่วัดแห่งนี้เห็นไหมครับสวยงามแล้วก็ไหว้สักทีนะครับ เขาบอกใช้ใช้ของอะไรไหว้เห็นพระแม่น้ำเขียว โอเคนะครับ อันนี้ก็คือปู่ฤาษีนารอดนะครับ ท่านดูสร้างสวยนะครับดูเห็นไหมครับ เราก็ไหว้โอ้มีคนไหว้ของเยอะเลยดูสิของกิน อ่าแล้วก็เอาเขียวๆมาวางด้วยความงดงามทีเดียว อ่าเรียกว่ามองเห็นความเขียวแล้วดู คนเอาของมาไหว้เขียนชื่อนะครับการคนเอาไป โอ้โห ดีจังเลยท่านดูนะครับบริเวณวัด แล้วมาตรงนี้ครับตรงนี้มาดู ผมพาท่านชมวัดแห่งนี้นะครับ นี่ดูก่อนอันนี้คืออะไร หลวงปู่โต อันนี้หลวงปู่โตนะครับ หลวงปู่โต พรหมรังสีแน่เลยนะครับก็มีไก่มีคนมา ถวาย นะครับสวยงามนะครับที่นี่ วัดหนองไผ่แก้วตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านบึงนะครับ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อนะครับดู แล้วตรงนี้คือพญาพญานาคใช่ไหม โอ้โห สวยงามนะครับสวยงาม นี่ผมให้ท่านชมอะไรงามๆนะครับที่วัดแห่งนี้ นี่ นี่เรียกว่า ท้าวเวสสุวรรณน้ำโชคทันใจคาถาบูชาตั้งนะโมสามจบ นี่ครับ ผมไทยช้าๆให้ท่านได้ดูบทนะครับ นี่สีวลีจะมหาเถโลเทวดานะ ตานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาธิมะ หิโอท่านไปดูเอาเองแล้วกันมาไหว้แล้วกันนะครับ นี่ท้าวเวสสุวรรณหน้าตาโอ้โหขึงขัง น่ากลัวเหมือนกันแต่เราขอพรจากท่านได้ครับ ไม่เป็นไรนี่สีแดงนะครับดูเขาต้องใช้ ใช้อะไรสีแดงเช่นน้ำแดงเป็นต้นแต่ส้มเขียวนะครับ อันนี้ก็ท้าวเวสสุวรรณเช่นเดียวกัน นี่เห็นไหมครับ โบสถ์แห่งนี้สวยงามทีเดียว เราดูนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้กำลังก่อสร้างนะครับดูครับจะได้เสร็จเสร็จสักทีคนก็มา ช่วยบุญกันในวันนี้นะครับตรงนั้นหอ หอระฆังนะครับดูครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ผมเข้ามาในนี้นะครับ เป็น จะเรียกว่าโบสถ์หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ เล็กๆเรียกว่าอะไร หอหรืออะไรนะฮะดูครับ นี่พระพุทธทันใจนี่ อยู่ในบริเวณวัด หนองไผ่แก้วนะครับ อันนี้พระสัง กัจจายนะครับ แล้วนี่โอ้โหมี มี กระจกด้วยท่านดู องค์นี้สวยมากเลยเห็นไหมครับ อยู่ใน อาคารแห่งนี้นะครับ ข้างหลังถ่ายข้างหลังวาดสวยนะครับพระเยอะแยะไปหมดเลยดู สุดยอดเลยนะครับ อย่าลืมมากราบมาไหว้ มา ทำบุญอะไรที่นี่นะครับ นี่นะครับตรงนี้กำลังก่อสร้างเขาบอกว่า สร้าง เรื่อยๆแต่ไม่ เสร็จสักทีเราต้องมาช่วยกันร่วมบุญกันนะครับ เราจะได้มีพระมีวัดให้ ประชาชนยึดเหนี่ยว สาธุชนยึดเหนี่ยวกันนะครับเข้ามาในนี้ก็ร่มรื่นพอสมควรเลยดู เห็นไหมครับมีต้นไม้ใหญ่ๆ เรียกว่า วัดแห่งนี้ก็อยู่ บริเวณนอกนอกเมือง เดี๋ยวเราไปดู โบสถ์ หรืออะไรเนี่ยครับ ให้ท่านได้ชม รอบๆนะครับ เพื่อความ จะได้ มีใจที่ดี จิตใจที่ดีเพราะว่า เราอยู่กับวัด จิตใจเราก็ดีนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปรอบๆนะครับ ที่เมื่อกี้มีแห่นี่แหละครับตรงนี้ เห็นไหมครับ ผมก็เดินให้ท่านชม แล้วดูข้างๆก็เป็นป่าเป็นเขานะครับ เห็นไหมครับดู ตรงนี้ก็เป็นป่าเป็นเขา สวยงามมีต้นไม้ใหญ่ๆมาเที่ยวมาไหว้ได้นะครับ โบสถ์แห่งนี้ ก็เรียกว่าสวยงามระดับหนึ่งเลยทีเดียว เห็นไหมครับ ข้างในก็ มีพระต่างๆอะไรเหล่านี้ นี่ ก็เมื่อกี้เขาก็ ทำ อะไร เรียกว่าแห่องค์กฐินรอบโบสถ์นี่นะครับและดูครับข้างในนี้สำหรับ คนที่มา เวลาจะบวชหรืออะไร สวยงามทีเดียว ดูนะครับ มี ตรงกลางสวยงามมากเลย ก็ขอกราบครับ สวยงามเลยครับ โอเคเลยครับดูแล้วโอ้โหชื่นใจชื่นตาเป็นบุญนะครับ ที่นี่ไว้สำหรับเวลาจะ ทำพิธีบวชน่าจะเป็นตรงนี้นะครับ สวยๆนะครับภาพสวยๆผมเลยให้ท่านชมไว้ วัดแต่ละแห่งเราเข้ามาแล้วเราก็มี ความ สงบแห่งจิตใจนะครับ